สวัสดีครับบริษัท A.S.P.CONTROLLER System นะครับวันนี้เรามารีวิวแนะนำตู้ control นะครับที่ใช้ในการควบคุมระบบ เปิดปิดวาล์วไฟฟ้าสำหรับรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับผมตู้นี้ก็จะเป็นตู้ฟังก์ชันที่คล้ายๆกับตู้ที่เราเคยทำมาแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับแต่จะมีข้อดีหรือว่า มีระบบฟังก์ชันพิเศษเสริมเข้าไปด้วยนะครับผมตู้นี้นะครับก็ใช้ในการคุมมอเตอร์นะครับขนาด 3 แรงม้าระบบ single phase หรือ 220 โวลต์ไฟบ้านเรานะครับผมตัวนี้ใช้ในการคุมปั๊มน้ำนะครับที่เป็นหอยโข่งนะครับ1ตัวนะครับแล้วก็คุมในการสั่งเปิดปิดวาล์วขนาด 2 นิ้วนะครับตัวนี้อีก 4 ตัวก็คือ 4 โซนนั่นเอง ระบบตัวนี้จะทำงานสลับกันนะครับผมเมื่อทำงานนะครับก็จะเป็นการเปิดวาล์วโซนที่ 1 ตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้เมื่อครบก็จะเปลี่ยนเป็นโซนที่2นะครับ สลับไปเรื่อยๆจนครบโซนสุดท้ายแล้วก็จะสั่งปิดปั๊มให้เรากรณีอัตโนมัติเลยก็เกิดว่า ถ้าเป็น auto นะครับ auto จะใช้การสั่งงานด้วยระบบ timer ส่วนถ้าเป็น manual เนี่ยตามที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำการกด นะครับ คำสั่ง manual กดสตาร์ทได้เลยนะครับพอกดสตาร์ทปุ๊บวาล์วตัวที่ 1 จะเปิดขึ้นมา ตัวนี้เราจะได้ยินเสียงวาล์วนะครับ พอมันทำงานครบ เวลาของโซนที่ 1 มันก็จะสลับไปเรื่อยๆแบบนี้ตามที่เราเห็นนะครับก็คือเมื่อครบโซนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวปั๊มกับวาล์วจะปิดพร้อมกันนะครับตามนี้เลยก็คือจะเป็นการสั่งงานแบบ auto นะครับโดยที่ไม่ต้องมาทำการเปิดปิดสวิตช์ของแต่ละโซนในกรณี manual นะครับมันจะทำงานให้เราเองอัตโนมัตินะครับเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เราเสริมเข้าไปให้แล้วก็ ตัวนี้นะครับรองรับการสั่งงานผ่านมือถือสมาร์ทโฟนเข้ามาด้วยนะครับเราจะทิ้งสัญญาณ point เอาไว้ให้กรณีถ้าเกิดมีการ เพิ่มเติมในอนาคตลูกค้าต้องการสั่งงานผ่านมือถือเข้ามาเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อกล่อง control เข้าไปได้เลยนะครับ ด้านหน้าตู้ก็มีนะครับหลอด off ที่เราเห็นตรงนี้ก็เป็นสีแดงนะครับด้านบนตัวนี้หลอด off นะครับผมแล้วก็ run กรณีปั๊มทำงานนะครับ overload กรณีปั๊มเกิดขัดข้องนะครับหรือกระแสเกินก็จะมีการ safety ในเรื่องของ ตัวมอเตอร์ให้เรานะครับไม่ต้องการให้ กระแสกระชากจนมอเตอร์ไหม้หรือว่าเกิดปัญหาเกี่ยวกับ ตัวมอเตอร์กระแสเกินหรือความร้อนนะครับผม ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น selector switch สำหรับเลือก manual off auto นะครับ ด้านล่างตัวนี้เป็นปุ่มกด นะครับ ของตัว มอเตอร์นะครับมี stop start ตัวนี้นะครับผมในการสั่งเข้ามานะครับแล้วก็ ด้านล่างเป็นหลอดโชว์การทำงานของวาล์วไฟฟ้านะครับ เป็นหลอดสีฟ้าตัวไหนโซนไหนทำงานนะครับหลอดก็จะติดโซนนั้นขึ้นมานะครับ ซึ่ง ก็เอามาในการควบคุมตัวนี้ก็คือจะใช้วาล์วขนาด2นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นวาล์วระบบ24โวลต์นะครับก็คือเอาไปใช้กับ พวกการเกษตรอะไรพวกนี้เราเดินสายไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ24โวลต์นะครับก็คือจะเป็นวาล์วนอกที่เรานำเข้ามาก็คือใช้ตัวนี้เนี่ย ให้ลูกค้านะเพราะว่าจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่าไฟรั่วหรือไฟดูดเนี่ย ก็ไม่เป็นอันตรายกับเราเพราะว่าแรงดันตัวนี้ที่วิ่งมาเป็นแรงดันต่ำนะครับสายขาดหนูกัดนะครับไป อยู่ตามสวนอะไรพวกนี้นะครับเกิด เราไม่รู้นะครับเอาจอบไปสับโดนสายไฟหรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็ไม่เป็นอันตรายกับเรานะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นมาตรฐานนอกเลยนะผมของเม็กซิโกด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งเม็กซิโกแล้วก็ USA นะผมเราจะนำเข้าแต่เฉพาะของนอกเท่านั้นนะครับเพราะว่าของเขาจะมีมาตรฐานนะครับ ระบบตัวนี้จะมีการหลีน้ำได้นะครับแล้วก็ตัวนี้กรณีไฟฟ้าเกิดไม่มีหรือว่าขัดข้องเนี่ยเราสามารถเปิดวาล์วด้วย manual ตัวนี้ได้นะครับมันจะมีตัวนี้เปิด manual ปุ๊บแล้วก็ไปสตาร์ทปั๊มขึ้นมาได้เลยนะครับกรณีเกิดเราต้องการ ใช้ รดน้ำต้นไม้นะครับแต่ว่าเกิดมีสายขาด นะครับหรือคอยตัวนี้เกิดเสีย หรืออะไรพวกนี้นะครับเราสามารถรดน้ำได้ชั่วคราวโดยที่โยกตัวนี้ขึ้นแล้วก็ไปกดสตาร์ทปั๊มมาได้เลยน้ำก็จะวิ่งผ่านไปได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายไฟเข้ามาตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีของระบบวาล์วตัวนี้แต่ที่ใช้มานะครับลูกค้าใช้มาเรา การันตีให้1ปีอยู่แล้วตัวนี้นะครับแต่ว่าเท่าที่ใช้มาเนี่ยเราให้ลูกค้า ใช้มาโดยตลอดก็คือ ไม่ต่ำกว่า3ปีแล้วก็คือไม่เคยมีปัญหานะครับในเรื่องของตัวนี้ โอเคประมาณนี้นะครับน็อตก็จะเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ความแข็งแรงนะครับ เป็น2นิ้วนะผมตัวนี้เราจะมีเขียนเอาไว้นะครับตัวนี้ก็เป็นขนาด2นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเขียนไว้ตรงนี้2นิ้ว เกลียวในนะครับ หัวท้ายเลย นะครับตอนติดตั้งเนี่ย นะครับตัวนี้จะเห็นลูกศรนะครับผมลูกศรก็คือทิศทางการไหลของน้ำนั่นเองตัวนี้ก็คือมาจากปั๊มนะครับวิ่งมาจากปั๊มปุ๊บออกไปที่สปริงเกอร์ก็คือออกด้านนี้ลูกศรจะอยู่ตรงนี้นะครับสังเกตตัวนี้ตอนเอาไปติดตั้งนะครับผม โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราดูในตู้กันนะครับว่ามันมีระบบฟังก์ชันอะไรเข้ามาบ้างนะครับนี่ในตู้เรานะครับผมตัวนี้ มีอุปกรณ์ป้องกันให้ครบหมด นะครับกรณีเราเอาไปใช้เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับกรณี ไฟไม่ค่อยเสถียรนะครับไฟการไฟฟ้าไม่เสถียรหรือเราไป อาจจะไปติดตั้ง นะครับส่วนเราอยู่ปลายทางนะครับปลายทางที่ มีการแย่งไฟกันนะครับผมก็คืออาจจะทำให้ไฟตกไฟเกิน อาจจะทำให้มอเตอร์นะครับปั๊มน้ำของเราเนี่ยเกิดปัญหาไหม้เสียหายได้ เราก็จะมีระบบป้องกันตัวนี้เข้าไปนะครับ เป็นการป้องกันในเรื่องของไฟตกไฟเกินตัวนี้ เป็นระบบ Voltage Protection นะครับก็คือใช้ในการ safety ในเรื่องของแรงดันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เรานำเข้ามาใช้กับระบบตู้ control เรานะครับ ตั้งแต่ต้นปีของปี64 ตัวนี้นะครับก็คือเราจะใช้มาตลอดนะครับเราก็เริ่มนำเข้ามาตั้งแต่ปี 63 นะครับเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนเป็นรุ่นนี้ ใช้เฉพาะรุ่นนี้อย่างเดียวนะครับณตอนนี้ เมื่อก่อนจะใช้เป็นตัวสีส้มอะไรพวกนี้เราก็ตัวนั้นเราไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่า เนื่องจากตัวนี้จะมีข้อดีมากกว่านะครับซึ่งมันสามารถบอกโวลต์แรงดันที่ของการไฟฟ้าที่เข้ามาได้นะครับซึ่งตัวเก่าเนี่ยมันไม่สามารถบอกได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็เลย เปลี่ยนตัวนี้เข้ามานะเพื่อให้ ลูกค้านะครับได้ใช้งานสะดวกมากขึ้นนะครับสามารถรู้โวลต์ติดนะครับกรณีขัดข้องโวลต์มา ไม่ถึง210โวลต์หรืออะไรพวกนี้นะครับก็ให้มันโชว์สถานะตัวนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถดูค่าย้อนหลังได้กรณีถ้าเกิดขัดข้องหรือระบบตัดการทำงานไปเนี่ยตัวนี้จะบอกได้ว่าปัญหาที่มันเกิดคืออะไรนะครับก่อนหน้านี้คือไฟตกหรือไฟเกินเนี่ยมันสามารถดูค่าย้อนหลังได้ด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้ ตัวนี้เป็นการป้องกันในเรื่องของแรงดันนะครับไฟตกไฟเกินแล้วก็ตัวนี้คือ overload นะครับ overload ก็คือเป็นการป้องกันในเรื่องของกระแสเกินนะครับซึ่งกระแสเกินก็จะเป็นปัญหานะครับ ในเรื่องของตัวมอเตอร์ชอบไหม้นะครับไหม้บ่อยมากถ้าเกิดว่ากระแสเกินมอเตอร์มันติดอะไรพวกนี้นะครับ มอเตอร์เราจะขดลวดจะไหม้นะครับผม ปัญหาตัวนี้เนี่ยมันเกิดได้ทั้งสองสาเหตุถ้าไม่มีตัวนี้ป้องกันก่อนนะครับมันก็จะวิ่งมาที่ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็ต้องเป็นตัว safety ต่อไปนะครับก็คือ เป็นกระแสนั่นเองถ้ากระแสสูงปุ๊บก็จะเกิด overload ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองเขี่ยดูนะครับถ้าเกิด overload ขึ้นปุ๊บเนี่ยเราจะสังเกตว่าตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นสีส้มขึ้นมา กรณีนี้ก่อให้เราไปกดสตาร์ทหรือว่า ไปกด run นะครับหรือ timer สั่งให้ทำงานมันก็จะไม่ทำให้เพราะว่ามันติดฟังก์ชันตัวนี้อยู่เพราะว่า มันมองว่ามอเตอร์ของเราเนี่ย มันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งกับขดลวดหรืออะไรพวกนี้นะครับหรือความร้อนของตัวมอเตอร์มันอาจจะสูงนะครับผมให้เราไป recheck ในเรื่องของ ตัวมอเตอร์ก่อนนะครับไปตรวจสอบหรือ recheck ตัวมอเตอร์ก่อนว่ามอเตอร์เราหมุนได้ปกติหรือเปล่านะครับแล้วค่อยมาทำการ กด reset ในตู้นะครับให้ ตัวนี้มันหายไประบบถึงจะกลับมาทำงานได้นะครับตัวนี้ติดสีส้มนะครับถ้าเกิดว่าต้องการ reset เกิดปัญหา ตัวนี้ขึ้นเรากดสีน้ำเงินตัวนี้พอกดปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะหายไปนะครับเมื่อหายไปแล้วก็สามารถที่จะกดสตาร์ทให้ปั๊มกับวาล์วเปิดทำงานได้เหมือนเดิมนะครับแบบนี้ ก่อนที่เราจะทำการกด reset นะครับ บอกเลยว่าต้องไปเช็คมอเตอร์ก่อน ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดความเสียหายมากขึ้นไปได้นะครับ มอเตอร์ที่มีปัญหาอยู่แล้วอาจจะเป็นหนักเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไป recheck ตัวมอเตอร์ก่อนแล้วค่อยมาดูที่ตัวตู้อีกทีหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ ระบบการทำงานของตู้นี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ มี 2 ฟังก์ชัน manual ตามที่เราเห็นเมื่อกี้นะก็คือเรากดที่หน้าตู้ ส่วนถ้าเป็น auto ตัวนี้เราบิดมาที่ auto นะครับคำสั่ง auto เนี่ย มี ระบบ timer นะครับ ซึ่ง timer ก็จะเป็น timer ดิจิตอลตัวนี้ตั้งได้จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะผมก็คือ 17 โปรแกรมนี้เนี่ยเราสามารถเซตได้ว่า เราต้องการให้ on off เช้ากลางวันเย็นนะครับทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ก็ได้ หรือจะให้ทำงานเฉพาะวันจันทร์อย่างเดียว วันพุธอย่างเดียวอะไรพวกนี้เราสามารถเซตได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ได้เลย แล้วก็ ในเรื่องของ โปรแกรมเนี่ยได้ on off ทั้งหมด 17 โปรแกรมหรือ 17 ช่วงเวลาเลยนะครับผม ก็เหมาะในการเอาไปใช้งานรดน้ำต้นไม้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ ดีไซน์มาสำหรับในการเอาไปเปิดวาล์วนะครับ จ่ายสปริงเกอร์ตามโซนต่างๆนะครับ ส่วนถัดมานะครับตัวนี้จะเป็น timer ของแต่ละโซนนะครับผมแต่ละโซนที่เราเห็นหน้าตู้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับว่าโซนที่1เนี่ยต้นไม้ของเราเนี่ยอาจจะ ปลูกไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นสวนที่เป็นสวนผสมอะไรพวกนี้นะครับ ต้นไม้ที่ต้องการน้ำไม่เท่ากัน โซนที่1แล้วอาจจะปรับเวลาตัวนี้เนี่ยให้ทำงานเปิดน้ำสปริงเกอร์เนี่ย10 นาทีสมมตินะครับ พอโซนที่2เนี่ยต้องการแค่5นะครับโซนที่3ต้องการ 20 นาที หรือโซนที่4เนี่ย30 นาทีอะไรพวกนี้มันสามารถปรับเซตที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเราจะเห็นตัวเลขตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ30นะครับมันจะปรับได้ถึง9นะครับเลข9ตัวนี้เลย ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ถ้าเกิดว่าหน่วยด้านหลังตัวนี้เป็น S ก็คือเป็นวินาทีนะครับ ถ้าเป็น M ก็คือเป็นนาทีนะครับ มันจะเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับ เราสามารถปรับได้ แต่ว่าส่วนมากก็คือใช้เป็นนาทีกันนะครับผม ซึ่งเป็นนาทีเนี่ยก็จะเห็นตามนี้ สมมติว่าเป็นนาทีก็คือใช้เป็นหน่วย M นะครับ หน่วย M แบบนี้ ก็คือ 3 นาทีนะครับ ก็ทำงานที่โซนที่ 1 3 นาที 2 กี่นาทีอะไรแบบนี้เราก็เซตได้นะครับ ปรับเพิ่มขึ้นลงตรงนี้ได้เลย แต่เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ test เนี่ยเราก็จะปรับไว้แค่ วินาทีพอนะครับ เพื่อให้เราได้เห็นนะครับผมตัวนี้ มันก็ทำงานเพียงแค่โซนละ 3 วินาทีนะครับ ตัวนี้เราเซตไว้ทุกโซนเลย ก็คือ 3 วินาทีทุกโซน เพื่อให้มัน ทำงาน ได้เร็วนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ เราก็จะได้เห็นการทำงานสลับแบบรวดเร็วให้ดูนะครับผมตามนี้เลย นะครับ หลักๆเลยตัวนี้ที่เราเห็นนะครับ ระบบแปลงก็คือใช้มา คุมตัววาล์วตัวนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยอย่างที่บอกไปเดินสายไปเนี่ยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สายรั่วสายขาดอะไรพวกนี้ก็ไม่รั่วไม่ดูดเรานะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับตัวนี้ แล้วก็ อุปกรณ์นะครับด้านบนมี ระบบป้องกันให้ครบหมดนะครับผมในเรื่องของตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ก็ป้องกันการ short circuit นะครับมอเตอร์เราเกิดมีปัญหาช็อตปุ๊บเบรกเกอร์ตัวนี้จะทิปให้นะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์ control อีกนะครับ แล้วก็มีเบรกเกอร์ที่ใช้คุมในเรื่องของ ตัววาล์วด้วยถ้าเกิดว่าวาล์วเกิดช็อตอย่างที่บอกนะครับ มีหนูไปกัด สายขาดช็อตปุ๊บมันจะป้องกันให้เราก็คือ safe ก็คือเบรกเกอร์ตัวนี้จะตัดให้เราเลยนะครับประมาณนี้ ก็หน้าตู้ตัวนี้ก็เก็บ นะครับผมลงรางอย่างดีนะครับแล้วก็ด้านล่างตัวนี้การเข้าสายนะครับการเข้าสายก็จะแนะนำลูกค้าไปเลยว่า มันจะมีนะครับเขียนบอกอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็คือ input 210 โวลต์ไฟการไฟฟ้ามาเข้า input นะครับผมตัวนี้เลยวิ่งเข้ามาตามนี้นะครับที่เราเห็นตรงนี้ ตัวนี้จะวิ่งเข้ามา3เส้นนะครับ จะต้องมีลาย neutral และกาวนะครับกาวเพื่อความปลอดภัยนะครับผม ลายตัวนี้ก็เป็นไฟนะครับผมให้ซื้อ test lamp มาลองวัดดูนะครับตอนเราไปติดตั้งเองนะครับ ไฟตัวนี้ก็คือเป็น L นะครับอย่าเข้าสลับกันนะครับ ให้เข้าตรงตาม marker ที่เขา เขียนบอกเอาไว้ตรงนี้นะครับ L ก็คือไฟ neutral นะครับแล้วก็กาวตัวนี้ กาวคือความปลอดภัยลิงก์ที่ตู้นะครับเผื่อป้องกันมีการรั่วไหลอะไรพวกนี้เราไปจับตู้ตู้มันเป็นเหล็ก มันจะได้ไม่ดูดเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรที่จะมีกาวตอกกาวด้วยนะครับผมเข้าไปแล้วก็ ด้านนี้ ถัดมานะครับต่อไปที่ตัวมอเตอร์มอเตอร์ก็เป็น single phase ก็คือจะเป็น210โวลต์อยู่แล้วนะครับตัวนี้จะต่อยังไงก็ได้นะครับของตัวที่วิ่งไปปั๊มนะครับถ้าด้านนี้ถูกตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับเราจะต่อยังไงก็ได้มีกาวด้วย นะครับต่อไปที่ตัวปั๊มน้ำของเรา โอเคถัดมาตัวนี้ที่เราบอกนะครับสัญญาณสัญญาณตัวนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่รองรับอนาคตสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับควบคุมสั่งงานผ่านมือถือเข้ามาได้กดเปิดปิดนะครับ แทนตัว timer ตัวนี้เลยเราไม่ต้องใช้ timer แล้วต่อไปเราอยากจะควบคุมเองผ่านมือถือเข้ามากดสั่งเข้ามาเรากด เข้ามาได้เลยนะครับเราทิ้งสัญญาณสัญญาณตัวนี้เอาไว้ให้เพื่อให้ลูกค้า เพิ่มในอนาคตนะครับสมมติว่าอยากจะ ควบคุมระยะไกลเข้ามานะครับ เหมือนกับเราอยากจะปรับเปลี่ยนเวลาที่มือถือเราเองตัวนี้นะครับเราก็ปรับเวลาได้เลยแล้วก็สามารถที่จะสั่งเปิดปิดได้เลยนะครับตามที่เราต้องการในเวลานั้นๆเลยนะครับผม ก็ดีนะครับในเรื่องของ ทำตัวนี้เสริมไว้ให้ในอนาคตเลยนะครับถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นชุดวาล์ว4โซนนะครับสายที่เราเห็นนะครับโซนหนึ่งก็จะมี2เส้นเราก็จะเขียนบอกเอาไว้นะครับ1 2 3 4เข้าตามนี้เลยนะครับ เข้าตามนี้เลยนะครับ1 2 3 4ตามนี้เลย วิ่งมาที่ตัวนี้ ที่ตัววาล์วตัวนี้เองครับไม่ยากเลยนะครับในการเอาไปติดตั้ง เราจะอธิบายแบบนี้นะครับผมเพื่อให้ลูกค้าที่ซื้อตู้ไปเนี่ยเอาไปติดตั้งได้ นะครับแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้กรณีถ้าเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองทดสอบกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการอธิบายอุปกรณ์ไปก่อนเบื้องต้น แล้วก็เดี๋ยวเราลองทดสอบ test กันดูในเรื่องของ auto กันนะครับ ตอนนี้นะครับเราบิดมาที่ auto แล้ว manual เราทดสอบไปแล้วนะครับ auto มันจะทำงานด้วยระบบ timer ตัวนี้ เมื่อ timer ตัวนี้นะครับมันถึงเวลานะครับ เราก็จะเห็นนะครับเมื่อมัน on ปุ๊บ ตอนนี้เนี่ยเราจะได้ยินเสียงวาล์วดังขึ้นมา เพราะว่าวาล์วตัวนี้ถ้าไม่มีน้ำเนี่ย หล่อเลี้ยงมันจะมีเสียงแบบนี้นะครับ ก็เป็นปกติในกรณีถ้าเรา ยังไม่ได้ใช้งานกับน้ำจริงนะครับ มันจะมีเสียงตัวนี้ โอเค แบบนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับผมมันจะทำงานไป นะครับโซนที่1เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนโซนที่1นะครับ มันจะนับครบ3วินาทีนะครับ พอครบปุ๊บมันจะไปโซนที่2ต่อเลยนะครับ แล้วก็กระโดดไปโซนที่3ต่อเลย แล้วก็4ต่อเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็หยุดการทำงานไปนะครับ จนกว่าตัว timer ตัวนี้เนี่ยมันจะ หมดนะครับเป็น timer ตัวหลักนั่นเองก็คือเราตั้งช่วงเวลาไว้ว่าต้องการให้ทำงานตอน เช้ากี่โมง9โมงสมมติ9โมงปุ๊บเนี่ย เราก็เซตไว้ที่9โมงนะครับไปหยุดที่9โมงครึ่งอะไรพวกนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับเซต ให้อยู่ในช่วงเวลาของ9โมงครึ่งนั้นนะผมก็คือเฉลี่ยกันไปนะนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตู้กันนะครับ เมื่อ คำสั่งนะครับ ตัว timer ตัวนี้มันสั่งเนี่ยหน้าตู้ มันก็จะเหมือนการสั่งแบบนี้นะครับ ปั๊มก็จะทำงานขึ้นมาวาล์วก็จะเปิด นะครับ ตัวนี้เป็นโซนที่2แล้วนะครับ สลับไปโซนที่3แล้วก็โซนที่4พอครบโซนที่4ปุ๊บระบบปั๊มปิดทันทีนะครับ อันนี้คือการทำงานแบบ auto เรียงลำดับขั้นตอนก็คือ1 2 3 4นะครับเรียงโซนไปนะครับผม แบบนี้นะครับ ถ้าตัว timer ตัวนี้เนี่ยนะครับ วิธีการเซตถ้าไม่ให้งงนะครับ สมมติว่า เรา จะตั้งโซน1 2 3 4เนี่ยโซนละ20นาทีนะครับ เราก็เอาแต่ละโซนเนี่ยมารวมกัน พอมารวมกันเสร็จปุ๊บเราก็ไปเซตค่าตัว timer หลักตัวนี้ให้มันครอบคลุม timer ทั้งหมด4ตัวนี้ สมมติว่าเราเซตตัวนี้ไว้20ก็คือ80นะครับ80นาที เราก็ไปต้องไปเซตตัว timer หลักเนี่ยให้มันทำงานควบคุมที่80นาทีนั่นเอง นะครับ พอมันครบตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็จะ reset ตัวเอง นะครับ กลับไปให้หยุดระบบ แล้วก็สั่งอีกครั้งหนึ่งตอนรอบต่อไปนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ถ้าสมมตินะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยเราเกิดไม่ต้องการใช้โซนที่3นะครับ เราสามารถ off ได้นะผม เราปรับตัวนี้ไปเลย ปรับให้เป็น0ไปเลยนะครับ เดี๋ยวพอมันถึงเวลาเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตว่ามันจะกระโดดข้ามโซนที่เราไม่ใช้งาน สมมติว่าตอนนี้เนี่ยปั๊มเราทำงานนะครับ โซนที่1เปิด โซนที่2ทำงาน โซนที่3เราไม่ต้องการให้ทำงานนะครับ มันจะกระโดดข้ามไปเลยเห็นไหม แบบนี้นะครับ ก็คือบางครั้งแต่ละโซนต้นไม้เราอาจจะ มีการเก็บเกี่ยวอยู่ไม่ต้องการให้น้ำเราก็หยุดโซนนั้นเอาไว้นะครับหยุดโซนนี้เอาไว้เลยก็คือไม่ต้องการให้มันทำงานมันก็จะข้ามไปเลยนะครับข้ามไปโซนถัดไปเลยนะครับ ประมาณนี้ อย่างที่บอกไปนะครับตู้เราเสริมฟังก์ชันเข้าไปเพิ่มให้ ทันสมัยมากขึ้นนะครับจากเมื่อก่อนที่เคยเห็นก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราอัดเต็มด้วยฟังก์ชันแล้วก็ระบบความปลอดภัยเข้าไป เต็มที่เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ ไฟตกไฟเกินกันบ้างแล้วกันนะครับเบื้องต้นเลยสมมุตินะครับสมมุติว่าเรา แมนนวล แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเวลาตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อให้ ตัวนี้มันทำงานได้นานขึ้นนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อนะครับตอนนี้ ถ้าเราอยู่ตำแหน่งของออโต้สมมติว่าตอนนี้เนี่ยวาล์วมันทำงาน ที่เราเห็นตรงนี้แรงดันนะครับของการไฟฟ้ามาที่210โวลต์เดี๋ยวเราจะให้ มีการปรับลดแรงดันนะครับผมเราจะมีตัว test นะครับเราจะปรับลดแรงดันของการไฟฟ้าสังเกตตัวนี้นะครับไฟบ้านเราปกติจะเป็น210โวลต์ตอนนี้เราปรับลดลงนะครับให้มันต่ำลงมา ต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันยอมรับได้ปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการตัดการทำงานระบบทันทีนะครับ ตัวนี้ก็จะดับไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือหมายถึงว่า test ในกรณีไฟของการไฟฟ้าไม่เสถียรนะครับไฟมาไม่ถึง210โวลต์นะครับตามที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยมันจะตัดการทำงานของตัวมอเตอร์เราออกเพื่อป้องกันไม่ให้มอเตอร์เราเกิดความเสียหายหรืออุปกรณ์ในตู้ของเราเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันรองรับที่210โวลต์ถ้ามันต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้เนี่ยมันเป็นอันตรายกับพวกขดลวดต่างๆในตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับผมตัวมอเตอร์เราเองก็จะมีโอกาสไหม้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ที่เราเห็นนะครับแรงดันมันตกลงมาปุ๊บเนี่ยตัดการทำงานให้ทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าแรงดันนะครับ กลับเข้าไปถึง210โวลต์นะครับสังเกต เมื่อมันเข้าใกล้210โวลต์ปุ๊บมัน ยอมรับได้เนี่ยมันจะสั่งเปิดปั๊มเปิดวาล์วให้เราเองอัตโนมัติเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของไฟตกไฟเกินเนี่ยมันจะเช็คให้เราเองอัตโนมัติเลยนะครับไฟ ผิดปกติปุ๊บจะตัดการทำงานทันทีนะครับเมื่อกี้ก็คือเป็นการ test ในเรื่องของ under ก็คือ ไฟตก นะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟเกินกันบ้างไฟเกินก็คือเกิน220โวลต์ขึ้นไปนะครับเป็นไฟกระชากพุ่งขึ้นไปเนี่ย260โวลต์ ตัดไหมครับคือ260โวลต์ปุ๊บตัดการทำงานทันทีเพราะว่า นะครับมันเกินนะครับมอเตอร์เราเองเราก็รับได้แค่220โวลต์เท่านั้นนะครับไม่เกิน230โวลต์อันนี้มันเกินขึ้นไปเยอะมาก อุปกรณ์เป็นไงฮะถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้ มีความเสียหายแน่นอนนะครับ ทุกอย่างในตู้นี้อาจจะมีการ เสียหายกับพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ หรือตัวปั๊มน้ำเราเองเราก็จะมีโอกาสไหม้ด้วย เพราะฉะนั้นตามที่เราเห็นตรงนี้เลย เมื่อมันเกินนะครับ มันก็ตัดระบบให้เรานะครับ สังเกตตัวนี้ และถ้าเมื่อแรงดันกลับมาปกติก็จะเหมือนเดิมนะครับ เมื่อแรงดันมันลดลงมานะครับ เข้าในภาวะปกติ 210 โวลต์ปุ๊บ สั่ง on ให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้องไปกด ไปทำอะไรมันนะครับผม ในเรื่องของตัวนี้มันจะทำงานให้เราเองอัตโนมัติเช็คแรงดันให้เราเลยนะครับ อันนี้ก็คือ timer พอมันครบเวลามันก็จะหยุดการทำงานไปแบบนี้นะครับ แล้วอย่างที่บอกไปมันสามารถดูค่าย้อนหลังได้นะครับ กดไปตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ มันจะบอก alarm OV เมื่อกี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นก็คือ alarm ก็คือขัดข้องในกรณีไฟเกินเมื่อกี้นะครับ หยุดการทำงานเพราะไฟเกิน เรากดดูค่าได้หนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้มันจะเก็บค่าครั้งสุดท้ายเอาไว้ที่มีปัญหาไว้ให้เรานั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคครับ ก็ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ แนะนำ ตู้กัน ยาวพอสมควรเลยนะครับ คลิปนี้ก็บอกกันแบบละเอียดไปเลย แล้วก็ตัวนี้ นะครับเหมาะในการเอาไปใช้งานกับสวนนะครับผมที่เรา ดูแลอยู่ไม่มีเวลาไปเดินเปิดปิดวาล์วแต่ละโซนนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ให้ทำงานให้ auto เลย เราก็คอย เดินดูแบบ อย่างเดียวไม่ต้องไปคอยวุ่นวิ่งเปิดปิดเปิดปิดวาล์วอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ให้ auto มันทำงานให้เราไปเลย หรือวันไหนที่เราไม่อยู่เนี่ยก็ให้มันรดน้ำให้เราอัตโนมัติไปเลย ประมาณนี้ ก็เป็นการประหยัดเวลานะครับสำหรับ เกษตรกรนะครับผมที่มีสวนมีไร่อะไรพวกนี้นะครับผม โอเค สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ด้านล่างของตัวคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีลิงก์นะครับเว็บไซต์เว็บเพจต่างๆเนี่ยผลงานเราก็จะไปลงไว้ใน YouTube ตัวนี้เราก็จะไปลงไว้ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ไปเปิดใน YouTube แล้วก็ดูย้อนหลังได้เลยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม